สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวชลทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำพาทุกท่านนะครับ มาเก็บเห็ดฟางในเช้าของวันนี้นะครับเห็ดฟางปลูกนานมากนะครับปลูกนานมากลุ้นลุ้นกันว่าจะเกิดไหมนะครับ ตอนที่ทำนะครับ พอดีอากาศมันหนาวจัดนะครับหนาวจัดถึงสองสัปดาห์นะครับเห็ดฟางก็เลยไม่ออกนะครับไม่เกิด แต่พออากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเห็ดฟางก็เริ่มออกนะครับ ออกเยอะอยู่นะครับแต่ก็ไม่โตเท่าที่ควรเพราะว่าอุปสรรคก็คือความหนาวกลับมาอีกแล้วนะครับความหนาวกลับมาอีกแล้วนะครับ ดู ดูเมื่อวานนะครับเหมือนจะ พอเก็บนะครับแต่พอมาดูวันนี้ก็ไม่โตเท่าไหร่นะครับโตไม่เยอะนะครับเราจะมาเก็บแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้ ไหมนะครับจะได้เยอะขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่อยากจะโตเท่าไหร่นะครับแต่โตก็มีนะครับนี่นะครับ เราจะมาเก็บกันนะครับ ที่จริงเห็ดก็ออกเยอะนะครับแต่ว่า หัวอาหารเห็ด น่าจะหมดนะครับ น่าจะเหลือน้อยนะครับจึงทำให้เห็ดไม่โตเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ามันเกิดล่าช้านะครับสำหรับในแปลง นี้นะครับ แปลงนั้นเก็บแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ น่าจะได้อยู่นะครับ สำหรับในแปลงนี้นะครับ อุปสรรคก็คือความหนาวเย็นนะครับความหนาวเย็นที่เกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้แปลงเห็ดนั้นเกิดลานะครับนั่นไงลาขาวนะครับ ที่เป็นวงขาวๆนะครับ จะทำให้เห็ดฝ่อนะครับสำหรับลาขาวนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เยอะ ไหมนะครับ ก็ไม่โตเท่าที่ควรนะครับถ้าอากาศร้อนนี่ประมาณหนึ่งวันก็น่าจะเก็บได้นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็ดฟางดอกก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่า เป็นเพราะอากาศหนาวเย็นนะครับ จะทำให้ไม่ ออกเท่าที่ควรนะครับไม่โตเท่าที่ควรครับ ครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไงนะครับเห็ดนะครับก็ได้แกงอร่อยอร่อยมากแล้วนะครับ <coughs> นี่แหละคือชีวิตที่ slow life ของบ่าวชลนะครับ กับการทำการทำงานนะครับอยู่กับบรรยากาศ ชิวๆนะครับ สายลมแผ่วเบานะครับ สายลมหนาวนะครับอากาศเย็นๆ พัดโชยในยามเช้านะครับกับอากาศบริสุทธิ์นะครับ กับวิถีชีวิตของคนบ้านนอกนะครับ ที่คนในเมืองหายากนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ สำหรับใน ปีนี้ และปีต่อๆไปนะครับ กับการทำมาหากินนะครับได้ประโยชน์นะครับการปลูกเห็ดก็ได้ประโยชน์หลากหลายนะครับท่านผู้ชมก็คือได้ปุ๋ยใส่ ยางพารานะครับที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนักนะครับ เราทำในแปลงยางพารานะครับ ได้ปุ๋ยแน่นอนเลยนะครับปุ๋ยนี่คืออันดับแรกที่ได้นะครับ และตอนทำเราก็ได้ออกกำลังกายนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ได้อาหารที่ ปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่อาหารในตลาดที่ แม่ค้าพรมด้วยฟอร์มาลีนนะครับ ให้สดตลอดนะครับแต่นี่คืออาหารจากธรรมชาติโดยแท้นะครับที่เราเพาะปลูกเองได้นะครับ ก็ได้สุขภาพนะครับได้อาหารได้ปุ๋ยนะครับ และได้แบ่งปันน้ำใจให้กับญาติมิตรนะครับเก็บก็จะแบ่งให้ญาตินะครับจะให้ญาติเอาไปแกงนะครับ สำหรับเห็ดฟางในวันนี้นะครับ ถึงแม้มันไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็น้ำใจยิ่งใหญ่นะครับ คือได้น้ำใจซื้อใจญาติญาตินะครับ เพราะว่าเก็บ สองครั้งก็แกงแล้วนะครับแกงใส่ผักหวานแกงใส่ไข่มดแดงนะครับทั้งสองครั้งนะครับที่เก็บนะครับครั้งนี้จะให้ญาติญาตินะครับ นำไปแกงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ อยากทำคลิปให้ดูนะครับกับเห็ดฟางปลูกได้เองนะครับทำได้จริงนะครับ ลงทุนน้อยนะครับคุ้มค่านะครับได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ